สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพลอยพลอย วันนี้นะคะพลอยก็จะมาพูดถึงเรื่องคำที่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษใช้บ่อยมากๆเลย อาจจะเป็นคำอุทาน จะเป็นคำทักทาย หรือว่าเขาอาจจะถามแบบสั้นๆ หรืออะไรอย่างนี้ มาดูกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือ really 真的จริงปะเนี่ย really ไม่อยากเชื่อเลยนะ That's unbelievable. Are you serious? For real? หรือภาษาจีนพูดว่า真的真的真的吗真的假的真的假的เพื่อนเราไม่เคยมีแฟนมาเลย ยี่สิบ ปี อยู่ดีๆเพื่อนบอกว่า ฉันมีแฟนแล้วนะ <gasps> Really 真的假的真的假的คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า干嘛干嘛 What's up What's up What's up man เหมือนเวลาเราโทรไปหาเพื่อนใช่ไหมเราอาจจะทำ Hey what's up เอ่อภาษาจีนก็มีเหมือนกันก็คือ干嘛干嘛คนจีนบอกเธอมีอะไรเนี่ย没干嘛 I'm doing nothing สมมติว่าเราเจอเพื่อนคนนี้ทุกวันอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แล้วก็บอก Hey what's up เหมือนแบบเป็นคำทักทายเฉย干嘛คือไม่ได้อยากรู้คำตอบขนาดนั้น เพื่อนอาจจะบอกว่า没干嘛干嘛没干嘛 <laughs> ไม่ได้ทำอะไรว่าบางคนอาจจะตอบจริงๆว่า我在跟朋友聊天 I'm talking to my friends 干嘛ก็เหมือนอารมณ์แบบ what are you doing 干嘛อย่างเราได้ยินเสียงเห่าใช่ไหมเราบอก干嘛แบบอะไรเนี่ยเห่าทำไมเนี่ย สมมติเราพูดถึงใครคนนั้นก็แบบ <gasps> มาแล้วเราก็บอกว่า oh we speak of the devil speak of the devil คือเราแบบพูดถึงใครคนนั้นลาเต้หยุด เราพูดถึงใครคนนั้นก็มาเลยหรือภาษาจีนก็คือชั่วเฉาเช่าเฉาเช่าเต้าชั่วเฉาเช่าเฉาเช่าเต้าลาเต้ <laughs> oh no ลาเต้ stop <sighs> ต่อไปก็คือ สมมุติเวลาเรากินข้าวกับเพื่อนต่างชาติ เราก็จะได้คำถามที่ว่า is it good 好吃吗好吃吗这个好吃吗这个好吃吗แต่คงไม่มีใครตอบหรอกนะ No it's not good หรือว่าอืม不好吃อันนั้นมันก็คือแบบตรงเกินไปเราจะอืม还可以还可以อืม it's okay ก็พอกินได้ก็โอเค ต่อไปก็คือคำว่า แล้วแต่เลย แล้วแต่คุณเลยนี่เองนะคะ หรือภาษาอังกฤษพูดว่า up to you up to you 随便你สมมุติว่าเราอยู่กับเพื่อนใช่ไหม แล้วเพื่อนถามว่า what you feel like eating แบบอยากกินอะไร what you wanna eat หรือภาษาจีนอาจารย์ว่า你要吃什么你想吃什么เราก็จะว่า up to you 随便随便你 up to you it's up to you ก็คือแต่เลยได้หมด Next is 放心放心 no worries no worries ให้คนอื่นไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงเรา อย่างเช่น เราอาจจะบอกว่า 放心 ลาเต้ออกไป โอ้ยพี่อัดคลิปอยู่มึง พี่อัดคลิปอยู่ จะมาอ้อนอะไรพี่ตอนนี้随便他อ่ะเรื่องของลาเต้เลย whatever ต่อไปก็คือ Do you want this? เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นในภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เราก็บอกว่า你要这个吗你要这个吗 Do you want this? Do you want this? คำต่อไปนะคะ ถ้าเราจะให้กำลังใจเพื่อนเนี่ย ให้เราพูดเลยว่า加油加油 go for it you can do it I know you can do it 加油加油明天考试加油加油 I know you can do well on your exam tomorrow. Go for it. You can do it. ต่อไปถ้าเรามีเพื่อนต่างชาติเยอะๆแล้วมาแล้วเราแบบ ไม่เข้าใจอ่ะ เราก็พูดเลยว่า Can you repeat it? Can you repeat it? I'm sorry, I didn't get it. Can you repeat it? Or can you say that again? หรือภาษาจีนเราก็พูดว่า再说一遍好吗再说一遍好吗再แปลว่าอีก说แปลว่าพูด一遍อีกหนึ่งรอบ好吗โอเคปะ再说一遍好吗ต่อไปนะคะคำที่ใช้บ่อยก็คือ it's so เหมือนเป็นคำอุทานว่าแบบโอ้สมมติเราไปจับตุ้มหูคู่นึงแล้วแบบ คู่ละหลายพัน จริงๆแล้วใส่คู่ละยี่สิบก็สวยเหมือนกัน It's so expensive. It's so expensive. 太贵了太贵了หรือว่าแบบ Oh my god ทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย So hot today. หรือเราจะบอกว่า太热了太热了หรือว่าสมมติว่าวันนี้มันหนาวมาก So cold today. 太冷了太冷了สมมติว่าเรากินบางอย่างอยู่ มันอร่อยมากอะ太好吃了太好吃了 Oh my god, it's so good. It's so delicious. This means the taste so good. จบแล้วนะคะสำหรับ Chinese and English Daily Use วันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาคำพวกนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ See you again next video. Bye bye. 真的吗อย่าลืมเอาไปใช้กันนะ。